มาต่อกันที่เรื่องของเม็ดเงินโฆษณากันบ้างนะคะมีข้อมูลจากสมาคมมีเดียเอเจนซี่และธุรกิจสื่อแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยตัวเลขเม็ดเงินโฆษณาในปี 2559 ที่ผ่านมาพบว่าลดลงไปถึง 12% นะคะเป็นตัวเลขเม็ดเงินโฆษณาที่แย่ที่สุดในรอบ 10 ปีทีเดียวมีหลายปัจจัยประกอบกันในปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ชะลอตัวกำลังซื้อที่หดลงนะคะรวมถึงช่วงงดโฆษณาในช่วงเวลาถวายความอาลัยด้วยค่ะแล้วก็ทำให้แบรนด์ดังหลายแบรนด์นะคะที่ลดเม็ดเงินโฆษณาลงอย่างมากในปีที่ผ่านมาแต่ก็มีบางแบรนด์นะคะที่ทุ่มเงินโฆษณาประกอบกับมีบางสื่อที่โกยเม็ดเงินเหล่านี้เข้ากระเป๋าอย่างน่าสนใจติดตามได้จากรายงานค่ะ
ข้อมูลจากเนีลเซ่นประเทศไทยระบุ 5 แบรนด์ที่ใช้งบประมาณในการซื้อสื่อโฆษณาสูงสุดในรอบปี 2559 ประกอบไปด้วย อันดับ 1 เป็นของกระทะโคเรียคิงที่ใช้เม็ดเงินโฆษณามากถึง 1,651 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 2558 ที่ใช้เพียง 163 ล้านบาทเท่านั้น เพื่อใช้สร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในกลุ่มผู้บริโภคชาวไทย แม้ว่าจะทำให้ผลการดำเนินงานออกมาขาดทุนก็ตาม อันดับ 2 เป็นของโค้กที่ใช้เงินไปราว 863 ล้านบาท ลดลงจากปี 2558 ที่ใช้ไป 968 ล้านบาท และอันดับ 3 โตโยต้าปิกอัพก็ใช้เงินไป 830 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนหน้าที่ใช้ไป 906 ล้านบาท อันดับ 4 เป็นของเทสโก้โลตัสที่ใช้เงิน 793 ล้านบาทในการซื้อสื่อโฆษณา ลดลงจากปีก่อนหน้าที่ใช้เพียง 830 ล้านบาท อันดับ 5 ก็คือรถยนต์นั่งโตโยต้าที่ปี 2559 ใช้เงินโฆษณาไปเพียง 749 ล้านบาท ลดลงจากปี 2558 ที่ใช้เงินถึง 1,142 ล้านบาทโดยกลุ่มสื่อทีวีทั้งอนาล็อก ดิจิตอล เคเบิล และทีวีดาวเทียม ยังครองส่วนแบ่งงบโฆษณาสูงสุดรวม 66% แต่ตัวเลขเม็ดเงินกลับลดลงราว 9% อันดับ 2 ก็คือหนังสือพิมพ์ที่ครองส่วนแบ่งลดลงเหลือราว 9% จาก 10-12% ในปีก่อนหน้า ขณะที่เม็ดเงินโฆษณาก็ลดลงถึง 17% ที่น่าจับตาก็คือสื่อดิจิทัลหรือออนไลน์ที่แม้จะมีส่วนแบ่งเพียง 1.6% แต่ก็ถือว่าโตขึ้นเท่าตัวจากปี 2558 ที่มีส่วนแบ่งเพียง 0.8% เท่านั้น และตัวเลขเม็ดเงินนั้นก็เพิ่มขึ้นถึง 73% เลยทีเดียว Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน
น่าสนใจนะคะว่าเม็ดเงินโฆษณาของสื่ออันดับหนึ่งอย่างทีวี 16% นะคะยังถือว่าห่างไกลกับสื่อออนไลน์ที่มีสัดส่วนเพียงแค่ 1.6% เท่านั้น เชื่อว่าช่องว่างเหล่านี้จะแคบลงเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้พฤติกรรมของผู้ที่เป็นบริษัทนะคะหรือว่าแบรนด์ต่างๆ นั้นจะหันเหมายังสื่อออนไลน์มากยิ่งขึ้น แต่คำถามก็คือสื่อออนไลน์เหล่านั้นสามารถที่จะทำให้เกิด call to action หรือว่าทำให้เกิดความต้องการซื้อของลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็ต้องอาศัยความครีเอทีฟหรือความคิดสร้างสรรค์อย่างมากทีเดียว รอจับตาให้ดีนะคะ อุตสาหกรรมนี้ยังไปได้อีกไกลทีเดียวค่ะ